โอเคครับทุกคนครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้อยู่ในช่อง Gussy นะครับ หรือว่าเมื่อก่อนก็ Gussy CX นั่นเองนะครับวันนี้เราจะมา รีวิวรถนะครับเป็นรถของผมเองนะครับที่ขายคันเก่าไปแล้วซื้อคันนี้นะครับก็เป็น CB 650F นั่นเองนะครับ ก็คันนี้เป็นปี 17 นะครับของแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่จำเป็นเนาะ เราก็มาไล่กันเลยดีกว่านะครับเอาตั้งแต่ช่วงบนนะครับก็จะเป็น ก้านเบรกนะครับก้านเบรกก้านคลัตช์ เป็น ก้านเบรกก้านคลัตช์พับได้นะครับพร้อมกับปรับระดับได้เนาะ นี่ราคาอยู่ประมาณ800กว่าบาทนะครับไม่ค่อยแพงเท่าไหร่แต่ว่าก็ เอาเรื่องอยู่ครับราคา แล้วส่วนต่อมานะครับจะเป็นชิวหน้าครับ ชิวหน้านี้จะเป็นทรง K2 นะครับแต่ว่าเป็นแบบยึดนะครับยึดกับ เขาเรียกว่าอะไรนะตุ๊กตาแฮนด์นะครับเป็นแบบเหล็ก ปลายึดนะครับ ประมาณนี้ครับก็ถ้ามองมุมนี้ก็แบบมันเป็นสีสโมกนะครับไม่ใช่สีดำโอเคครับใช้ได้อยู่ครับผมก็เอามา ปรับแต่งนิดหน่อยครับปกติคือมันจะเชิดๆหน่อยหน้าก็จะสูงๆนะครับผมปรับให้มันแบบกดลงให้มัน ชิดลงกับหน้านะครับนิดนึง ต่อมาครับก็จะเป็นพวกไล่เป็นไม่ใช่ไล่น็อตครับเป็นครอบน็อตนะครับ ครอบน็อตสีแดง นะครับไล่มา นิดหน่อยครับพอมี ประมาณนี้แล้วก็มี นี่ครับเป็นน็อตนี่ครับเป็นน็อตทองนะครับอันนี้เป็นน็อตเลสนะครับน็อตเลสสีทองแท้นะครับเป็นน็อตแบบหัวเขาเรียกว่าหัวอะไรนะหัวดอกหรือเปล่าครับแล้วก็มีเจาะรูร้อยสามารถร้อยลวดได้นะครับกันคายเนาะแล้วก็ ข้างหน้าก็ไล่น็อตมานิดนึงนะครับน็อตทอง แล้วก็มี ท่อนะครับท่อเป็นท่อ SC Project นะครับเป็น Slip on นะครับเป็นแบบ มาจากคอท่อตรงนี้เนาะ ตรงนี้ คอเป็นคอเดิมนะครับ เป็นท่อ SC คอ3นิ้วนะครับแต่ไส้ในก็ไม่รู้น่าจะ 2.5 ครับไส้ใน เสียงก็ออกลั่นๆเลยนะครับลั่นลั่นมากลั่นกว่า รถเก่าผมZ300ที่ใส่ท่อ SC นะครับแล้วก็มีครอบน็อตนะครับครอบน็อต สีแดงเหมือนกันนะครับอันนี้ใส่ตรงปั๊มเบรกเนาะ สีแดงช้ำๆก็ไม่มีอะไรแล้วครับประมาณนี้แล้วก็มี ท้ายสั้นพับได้นะครับของฉลามนะเป็นฉลามนะครับ เฮ้ย นกฮูกครับของนกฮูกท้ายสั้นพับได้ไม่เหล็กนะครับเดี๋ยวพับให้ดู นี่ครับหนึบอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ครับ แต่สีเริ่มลอกไปแล้วครับ อันนี้ใช้นานแล้วครับ คันนี้เป็นมือสองครับ ผมลืมบอกไปนะ เป็นมือสอง แต่ว่าก็จะได้ของแต่งมาครบแล้วนะครับ แล้วก็ นี่ครับไฟท้ายไฟเลี้ยวในตัวครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ชมนะครับ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับไฟท้ายไฟเลี้ยวในตัวนะฮะ ก็ส่วนอื่นๆที่สำคัญมีอีกอย่างนะครับ การ์ดหม้อน้ำ การ์ดหม้อน้ำตรงรุ่นของ CB 650F นะครับ เป็นของจำเป็นนะครับ ต้องมีนะครับ รถบิ๊กไบค์ทุกคันนะ ไม่งั้นหม้อน้ำ แตกแน่ๆครับ ของแต่งคร่าวๆก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรเลยนะก็มีของเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ ส่วนเราจะมาพูด ถึงความน่าใช้ของ CB 650F ในตอนนี้นะครับ ปี 2021 ว่า ยังน่าใช้อยู่ไหม จะไปเล่นตัวใหม่ๆดีไหมนะครับ โดยรวมแล้วถือว่าสำหรับ คนที่ขับ 300 มาก่อนอย่างผมมาขับ 650 นี้ว่า ก็โอเคนะครับ เพราะว่า torque ไม่ได้หนักเกินไปเหมือนพวกตระกูล 900 นะครับ แบบ เปิดมาปุ๊บปั๊บเหมือนตัวพันไม่ใช่นะครับ ก็โอเคอยู่ครับ ดึงอยู่ไม่ได้ดึงจน เหวอนะครับ พอใช้ได้แรง ประหยัดพูดถึงประหยัดประหยัดกว่า พวกตระกูล เขาเรียกยังไงนะ MT-07 นะครับ จะมีความประหยัดน้ำมันกว่านะ ประหยัดกว่า เล็กน้อยนะครับ ไม่ได้กินเยอะเหมือนพวกตัวพันนะครับ เป็นรถคลาสกลางๆนะครับ ราคามือสองนี่ทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้สบายนะครับ ก็เป็นรถที่โอเคครับใช้ได้เลย ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ออกศูนย์ก็ 2ปลายๆนะครับ ตอนนี้มือสองอยู่ที่ประมาณ 170,000นะครับ160,000 150,000มีให้เห็นนะครับ ถ้าแพงๆหน่อยก็ ประมาณเกือบ เขาเรียกว่าอะไรนะเกือบ200,000นะครับ ประมาณ190,000ได้ ราคาตอนนี้ลงครับ เป็นรถคลาสกลางที่ขี่สนุกนะฮะ ใช้ได้เลย เครื่อง 650 ซีซีไม่แพ้ใครเลยครับ เป็นได้ 4 สูบนะครับ เสียงหวานๆเลย บางคันของแต่งแน่นๆนี่ ราคาก็ไม่ได้แพง เหมือนที่ทุกคนคิดนะครับ คนธรรมดาสามารถแบบ จับต้องได้สบายนะครับ แต่ปีนี้นะครับ รถปีตั้งแต่ปี 12 มาถึงปี 18 นี้จะยังไม่มี traction control นะครับ จะไม่เหมือน 650R ปีใหม่นะฮะ ก็ยังจะไม่มี traction control มา ให้ แต่รูปทรงผมว่าสวยกว่า CB 650R ตัวใหม่มาก เพราะว่าไฟมัน โฉบเฉี่ยวกว่านะครับ แล้วก็ท้ายดูจะยาวกว่า 650R ตัวใหม่ท้ายมันจะดูสั้นๆนะครับผมดูว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับรถคันนี้แต่งเล็กๆน้อยๆจุกจิกก็ วันนี้ผมก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่รอคลิปขับรถรออีกไม่นานครับ ช่วงนี้โควิดนะครับไปไหนไม่ได้ เดี๋ยวมีทริปเมื่อไหร่ทำคลิปออกมาให้ท่านผู้ชมได้ ชมกันนะครับ อาจจะเป็น ขี่ทริปกันประมาณ 10-20 คันนะครับ ไปเที่ยวเล็กๆน้อยๆก็ผมก็จะทำออกมาให้ชมกันนะครับ แต่สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอลา ท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม